รองผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ด้วยทางกองบิน สี่หนึ่ง โดยนาวาอากาศเอกชาญชัย ตั้งประเสริฐ ในฐานะผู้แทนของผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง ได้ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี ท่าอากาศยานเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายอมรรักษ์ ชุมสาย ณ อยุธยา ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี ณ วัดช่างทอง ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ การทอดกฐินถือเป็นกิจกรรมที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้จัดขึ้นทุกปี ซึ่งนอกจากจะเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และยังสืบสานประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชนชาวไทยแล้ว ยังเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้มีส่วนร่วมกับผู้ประกอบการสายการบินและหน่วยงานที่อยู่รอบท่าอากาศยาน อันแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันทั้งนี้ ทางกองบิน สี่หนึ่ง ได้ร่วมทำบุญเพื่อสมทบทุนในการทอดกฐินครั้งนี้ วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน